สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกันด้วยการ์ดอาบน้ำกับไซรัสนะคะ สามีน้อยของเราเองนะคะ ดูจาก ตัวอย่างแล้วก็คือพ่อคนนี้เขาเซ็กซี่อยู่แล้วอะเนาะมันก็เลยแบบท่าทางแบบจะได้เน้นโชว์เขามากกว่าที่ตัว MC เองอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าจะแซ่บไหมการ์ดนี้ เปิดมาด้วยกล้ามอันแน่นปักปักปึกปึกของหนุ่มไซรัสนะคะพ่อคนนี้เขาแบบเส้นลงเส้นเลือด อือหือ
Don't tell me that's what you think I won't be able to endure.
<laughs> ยิ้มจริงเหรอ โอ้ยชักกะจีอะ หุ่นเขา แบบแซ่บมากเลยอะโอ้ย
That's a lot of strength. You're putting in a lot of effort.
เธอกำลังใช้ความพยายามอย่างหนักนะเนี่ย ใช่ค่ะกำลังใช้ความพยายามอย่างหนักมากที่จะไม่ลวนลาม เกมก็นะแหม กล้ามเป็นมัดๆเลย อย่าบอกฉันนะว่ามันเป็นกล้ามจริงทั้งหมดนะ
They're not real, but they can move.
มันไม่ใช่กล้ามจริงตรงไหน โอ้ยเลื่อนกล้องต่ำมาก บอกว่าไม่ใช่กล้ามจริงแต่สามารถแบบขยับได้อย่างเงี้ยหรอ
<sighs>
โอ้ย
Aren't you going to do something about my hair?
แหมมีการยั่วยวนนะคะ มีการแบบว่าอยากให้ถูกเนื้อต้องตัวกันจับผมจับผมอะไรอย่างนี้หรอ วิ MC กระโดดเลยเหรอลูก
Is that it, sweetie?
โอ้ย โอ้ย daddy อุ้มอะ ดูสายตาเขาสิคะทุกคน โอ้โห ตัวลอยเลยอะ
Oh no. Look. They're all wet. Now what?
โอ้โนเปียกแล้วแล้วยังไงต่อ อะไรเปียกคะไซรัสพูดให้หมดสิคะคิดไม่ดีเลย โอ๊ยโอ๊ย
Doesn't this mean you also need to learn how to humble yourself?
เบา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  คืออะไรคะอาบน้ำด้วยกันแล้วจะแบบมาถ่อมตรงถ่อมตัวกันอะไรอีกไม่ต้องแล้ว ลูบได้ลูบค่ะ คลำได้คลำโอ้โห โอ๊ย ดูหน้าเขาสิคะหน้าเขาเสียวมากเลย เราชอบหน้าไซรัสแบบ เสียวมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ให้จับเหรอ โอ้ยอยากจับจริงๆได้ไหมเนี่ย โอ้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 ยโอ้ยดูเขาสิ ไหวไหม ไซรัสโอ้ย พอทุนหัวของเบา โอ้ย
Hey, the soundproofing for the shower isn't great. People might get the wrong idea if they hear us. At this rate, we could end up in a lose-lose situation.
โอ้ ยอุ้มแล้ว เอาอีกไหมคะ อะไรอะ อะไรกันหู จับเหรอจับอย่างเดียวไม่พอมั้ง
<sighs> Oh, so class isn't over yet. Then can I trouble you some more?
อุ้มเป็นแมวเลยอ่ะ
Miss.
ชอบมากเลยฉากนี้ โอ้โห เด็ดดี การ์ดนี้ต้องตั้งชื่อว่าอะไรดีคะแบบยอมแล้วทูนหัวอยากมีผัวเป็นป้าป๋าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เป็นเด็กป่าได้ไหมอ่ะ <laughs> หล่อมาก แต่รู้สึกว่าการ์ดเนี้ยค่ะ ส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันก็แซ่บแหละ แต่ว่าการ์ดที่ผ่านๆมามันแซ่บกว่าไง พอแบบว่า เอ้ย มีหนุ่มคนอื่นมาแบบเขามารุนแรงมาแซ่บกว่า มันก็เลยรู้สึกว่าดูเบาๆไปดูแนวแบบน่ารักตะมุตะมีกันมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ผิดหวังค่ะการ์ดนี้เปิดได้ถ้าเป็นเมนนะคะ เหมือนการ์ดมันเล่าไม่หมดนะคะว่าจะอุ้มไปไหนต่ออะไรอย่างนี้ให้แบบให้เราคิดเอาเองนะอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะการ์ดนี้ก็จบแล้วเดี๋ยวมารีวิวการ์ดหน้านะคะ บ๊ายบาย